เรือเล็กควรออกจากฝั่ง แต่ว่าเรือที่มากับพี่ Frigate เนี่ย มันเอาขีปนาวุธมาด้วยนะครับเนี่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ เราอยู่กับรีวิวของพี่ Frigate หรือว่าพี่สลัดมืดนั่นเองนะครับ ตัวนี้มีการปรับขึ้นมานะ โอ้โห จากที่เราเคยอาจจะเรียกกันว่าน้องสลัดมืดอย่างนั้นเหรอตอนนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นกัปตันแจ็ค Frigate แล้วนะครับ ก่อนเข้าสู่รีวิวกันนะฮะ ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง subscribe ในสามวินาทีนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยสำหรับรีวิวของ Frigate นะครับ ก็เจ้าตัวนี้เป็น monster สี่ดาวธาตุมืดนะครับผมนะเลเวลสี่สิบนะครับ เป็น monster สาย support นะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ เอช พี ถือว่าสูงมากอยู่นะครับอ่า Attack อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับสำหรับ Frigate นะครับ Attack ก็ทั้งต่ำนะครับ Defense หกร้อยยี่สิบหก นะครับผมแล้วก็ Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ Speed ค่อนข้างที่จะแบบไปทางสูงซะด้วยซ้ำไปนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบทำให้อ่าออกก่อนได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันนะครับ skill ของ Frigate นะครับตัวนี้ก็คือมี leader skill ที่ใช้ใน Guild War ด้วยนะครับผมก็เพิ่มอ่า Attack สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ใน Guild War นะครับตัวท่าสำหรับท่าสำคัญของคุณ Frigate เนี่ยก็คือท่าที่ชื่อว่า Full Speed Ahead นี่แหละนะท่านี้เป็นการเพิ่ม Attack Bar ให้กับทีมทั้งทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ลด cooldown ของ skill เพื่อนๆทั้งทีมเนี่ยหนึ่ง turn นะครับและนอกจากนี้เนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่าในระหว่างที่ท่านี้ติด cooldown อยู่นะครับแล้วฆ่าศัตรูไปได้เนี่ย cooldown ของ skill นี้จะถูกลดลงสอง turn นะครับทำให้ท่านี้กลับมาวนได้อีกรอบหนึ่งอย่างรวดเร็วเลยเลยทีเดียวนะ cooldown อยู่ที่สี่ turn ถ้าเกิดว่าอัพ skill เต็มนะครับท่าที่สอง Bombardment นะอ่าท่านี้เป็นท่าที่แบบปรับขึ้นมาได้โหดเหี้ยมมากนะครับอ่าเขาบอกว่าเป็นการสั่งเรือกลไฟนะ <laughs> Order the ship to fire the bombardment อ่ะให้เรือช่วยยิงนะครับอ่าทั้งหมด สาม นัดนะในแต่ละนัดมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun หนึ่ง turn และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดตั้งระเบิด สอง turn นะครับถ้าอัพเต็มเพิ่ม activation อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือในแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสทั้งหมดนะครับในการติด stun เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็วางระเบิดในแต่ละลูกเนี่ย อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้ไปดูของแท้ใน World Arena กันแบบโอ้โหติดตั้งระเบิดกันสนุกสนานมากนะครับ Back Spin Slash ท่านี้เป็นท่าโจมตีศัตรูนะครับผม หนึ่ง ครั้งมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการทำเกราะแตก อัพเต็ม Activation เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าก็ต้องมาคำนวณ Accuracy กับ Resistance ต่อด้วยนะ เอาไว้เสร็จแล้วนะครับก็กลายเป็น Frigate นั่นเองนะครับ rune อันนี้ผมใช้ในโหมดที่เป็นผมใช้ในหอเยอะนะตัวตัวนี้ผมใช้ในหอมานานมากเลยนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบใช้งานในหอได้ค่อนข้างดี แล้วก็จริงๆอ่ะใน พี วี พี เนี่ยกับ พี วี อี เนี่ยผมว่าใน Arena ก็น่าจะมีทีมที่ใช้ได้อย่างเหมาะสมด้วยนะครับ เป็นทีมพวกวนๆอย่างเงี้ยทีม Siege ก็น่าสนใจ ยิ่งแบบศัตรูอยู่เหลือเหลืออยู่น้อยอย่างเงี้ยความสามารถในการยิงระเบิดได้ก็ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง mechanic ของตัวนี้ก่อนกันละกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเล่นได้กับหลาย ๆ ตัวนะที่แบบว่ามีคุณสมบัติในการแบบพวกวางระเบิดพวกอะไรอย่างอย่างนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา test กันนะนะครับปุ๊บอ่ะถ้าเรามาดูที่ตัว Arena Defense นะเดี๋ยวเราลอง test กันนะครับ อ่ะเอาอันนี้ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอา Frigate มาลอง test กันนะ แต่อันนี้ test นะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ทำทำ skill test นะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองเอาแบบอ่าถ้าตัวตัวที่เล่นกับ Frigate ได้ก็จะเป็นพวกที่เกี่ยวกับการวางระเบิดเนาะอ่าก็ตัวที่เกี่ยวกับการวางระเบิดก็มีอยู่หลายตัวนะครับใน season ณปัจจุบันนะอ่าไม่ว่าจะเป็นเซียร่าอย่างเงี้ยเซียร่าก็เล่นได้นะครับเซียร่าก็คือ โอราเคิลลมนั่นเองนะก็เป็นตัววางระเบิดใช่ไหมฮะอ่าเพื่อนๆอาจจะรู้จักกับอีกตัวหนึ่งด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือชื่อคาคาแลกนะหรือว่าเจ้าตัวสลัดไฟอย่างเงี้ยก็เล่นได้นะครับก็สามารถวางระเบิดได้ ถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวจะทำรีวิวของคาแลกด้วยนะครับเดี๋ยวอาจต้องปั้นสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะเนี่ยของเซียร่าก็เล่นได้นะเนี่ยเซียร่าใช่ไหมครับแล้วก็มีเจ้าตัวนี้มาด้วยนะสลัดมืดเดี๋ยวเราลองมาทำ skill test กันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ สลัดมืดเราอยู่คนได้อ่าอยู่นี่นะลอง test กันนะครับปุ๊บเนี่ย เนี่ยก็จะไปด้วยกันได้ดีนะครับอ่าเป็นแบบอ่ามิตรรักกันทั้งคู่นะปุ๊บอ่ะ อ้าวไม่ยอมแปลงร่างอ่ะแปลงร่างเร็วอ่าแปลงร่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเขาเข้า turn ก่อนนะ <laughs> พี่กากอยอ่ะเข้า turn ยัง พี่กากอยยังไม่เข้า turn นะเข้า turn เข้า turn เลยพี่กากอยเร็วเออเข้าเข้า turn เร็วโอ้โหแล้วก็เอียกเยอะเหลือเกินอ่ะแปลงร่างอ่าเรียบร้อยนะปุ๊บเข้า turn แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาทิ้งระเบิดใส่กันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับดูปุ๊บอันนี้แบบอืมอืมอืมอันนี้อาจจะติดน้อยหน่อยนะครับอ่า full speed ahead ไปเอาใหม่นะ เนี่ยก็เล่นกับเซล่าได้เซล่าก็แบบเซตระเบิดเข้าไปนะครับปึ๊บปึ้งอ่า ไป คาแลกยิงอีกทีนึงสิมีโอกาสแก้ตัวนะเห็นไหมแบบติดระเบิดได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะมากนะอ่าแล้วก็ เนี่ยครับก็สามารถแบบตั้งระเบิดทำระเบิดได้อันนี้เซล่าวางระเบิดปุ๊บอ่าจุดได้นะครับแล้วก็วิธีการจุดระเบิดอีกอันหนึ่งอ่ะก็คือใช้พวกที่แบบว่าเพิ่มจำนวน turn ของอ่า debuff ก็ได้นะอ่าอย่างเช่นแบบพวกอ่าแส้แสงพวกอะไรอย่างอย่างนี้นะครับอ่าก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูในการฟิลเตอร์นะอ่าตัวไหนก็ตามที่แบบว่ามีการวางระเบิดใช่ไหมอ่าอย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยอย่าง bomb อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่ามีใครที่ติดตั้งระเบิดได้บ้างนะครับอ่าเนี่ยพวกตระกูลจอนพวกอะไรเงี้ยอ่าอันนี้มีตัวจุดระเบิดนะอ่าอันนี้อันนี้เป็นตัวจุดระเบิดได้นะครับเซียร่าจุดระเบิดได้เนาะอ่าอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ <coughs> ตัวที่สามารถที่ที่จะจุดระเบิดได้คือตัวที่มีความสามารถในการอ่าลดจำนวนอ่าตัวอ่าเพิ่มเพิ่มจำนวน D อ่าเพิ่มแบบจำนวน turn ของ D debuff นะครับ cooldown effective attack together ignore ผมไม่แน่ใจว่าอันอันอันไหนนะอืม เรียกว่า harmful effect attack bar up อืม มันมีความสามารถที่แบบว่ามันอ่าอย่างเช่นแบบแบบแกล่อมืดอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแส้แสงอย่างเงี้ยมันจะมีความสามารถในการที่แบบว่าเพิ่มจำนวน turn ของ harmful effect ได้นะครับพวกนี้ก็เอาไว้จุดระเบิดได้เหมือนกันนะอ่าอันนี้ก็แบบเผื่อแบบเพื่อนๆจะลองเอาไปแบบว่าหาทางทำอ่าพวกทีมต่างๆ ที่แบบว่าจะ อ่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่าพวกใช้งานกับพวกระเบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย elongate นะครับ harmful effect อ่าหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็เนี่ยแล้วก็ลด duration นะครับอันเนี้ยก็ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นท่าที่แบบว่าสามารถใช้จุดระเบิดได้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งกันละกันนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองมาดูในตัวที่เป็นหอกันบ้างนะครับ เนี่ยอย่างเช่นเรามาดูที่หอชั้นนี้กันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นทีมที่ผมใช้อยู่ค่อนข้างจะประจำประจำนะมี Frigate นะอ่ามี Frigate แล้วก็มีทั้งแบบลิก้ามีอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าตอนนี้พอมาใช้ในหอแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาถึงปุ๊บทิ้งระเบิดปังปังปังแบบมันมีติดระเบิดนะมีอะไรเต็มเลยฮะมันทำอะไรได้ค่อนข้างจะหลายอย่างมากเลยนะ เออช่วยทีมทำ damage ก็ถือว่าได้นะตัดจังหวะก็ได้เนี่ยฮะแล้วแบบเวลาฆ่าศัตรูตายอย่างเงี้ยลด cooldown ของ skill ท่า full speed ahead ท่าสามได้อีกแบบนี้คือแบบครบถ้วนเลยนะครับขอแค่ศัตรูตายนะก็จะเป็นการลดอ่าตัว skill cooldown ให้แล้วนะครับเนี่ยแบบติดระเบิดรัวโอ้โห อย่างนี้เลยนะฮะ ขอโทษนะ อ่ะเอาละกลับมาแล้วฮะอ่าอันนี้ก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ World Arena กันบ้างจริงๆใน Arena ก็น่าจะเล่นได้ดีใน Siege ก็น่าจะดีด้วยเหมือนเหมือนกันเนาะยิ่งศัตรูมีจำนวนน้อยๆก็ยิ่งติดตั้งระเบิดได้เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูใน World Arena กันนะครับสำหรับใน World Arena เนี่ยผมก็ทำเป็นรูปแบบของ Swift เต็มพิกัดนะจริงๆอยากได้ Accuracy สักแบบห้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างน้อยนะครับอ่า rune นะฮะของของผมก็เป็น Swift กับอะไรก็ได้คู่หนึ่งนะครับเนี่ยแล้วก็ rune นะครับผมตัว Artifact นะครับก็จะเป็นการเน้น Accuracy ท่าหนึ่งท่าสองอ่ามี damage ระเบิดได้นะตัวนี้น่าจะได้ยิงระเบิดค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นคือ ตัวความแม่นยำนะอ่าแล้วก็ ตัว damage ระเบิดเนี่ยจริงๆอยากจะได้แบบแม่นยำอย่างที่บอกมากกว่านี้นะแต่อันนี้ก็คือแบบว่าก็พยายามใส่ Swift ที่มันค่อนข้างจะเร็วพอได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ตัวนี้ผมทำไว้ออกก่อนเจ้าตัวโควาซี่นะนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในเกมจริงกันดูว่าแบบมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อ่าเดี๋ยวลองเริ่มจากเกมนี้ก่อนกันละกันนะครับก็จะให้ดูว่าทั้งแบบไอ้ตัวเกมที่แบบว่ามันแบบมันได้เปรียบมันเสียเปรียบอะไรแบบนี้มันใช้กับอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเกมนี้ก็แบบว่าแบบเพิ่ม skill cooldown ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นทีมที่แบบล้างนะ ก็เวโรนิก้าเราก็ทำใน ในรีวิวก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบลักษณะที่จัดการเจาะศัตรูก่อนทำ damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็เล่นกับตัวลบได้อ่าถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมี มีจังหวะที่หัวโล่งๆเนี่ยนะครับใช้ทีมอะไรก็ สามารถที่จะทำให้ Frigate วางระเบิดได้เห็นไหมโดนไปสามเม็ดโดนไปสามเน็ตอ่าสามเม็ดแบบเน็ตๆเลยนะครับ อ่าก็เนี่ยวางระเบิดปกปักปกปักแปะเข้าไปนะครับเนี่ยแล้วก็เร่งเห็นไหมพอศัตรูตายเสร็จปุ๊บเนี่ยกลับมาใช้ท่า full speed ahead ได้อีกรอบนะ แต่อันนี้ฝั่งศัตรูก็ทุบได้นะปุ๊บอ่ะกลับมาตั้งทีมเหมือนกันนะ เราก็พร้อมจะวางระเบิดอีกรอบเหมือนกันนะฮะเนี่ยปุ๊บอ่ะ อี เอ็ม พี Shockwave อะไรเงี้ยตุ้ม ตัดจังหวะไปนะครับวางระเบิดปุ๊บ แจกระเบิดรั่วอะไรแบบนี้นะเนี่ยโอ้โหแบบ ดี เค มืดนี่โดนเจ้าแล็กดอเนี่ยโอ้โหโดนระเบิดเข้าไปสามเม็ดยังไม่ยังไม่ตายเลยนะฮะก็ Frigate ก็อาจจะระระเบิดอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะอ่าแต่ว่าก็จำนวนเม็ดมันก็เยอะ <laughs> จำนวนเม็ดที่มันวางได้มันมันก็เยอะไปด้วยอะไรแบบนี้นะนะครับ ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็เนี่ยพอศัตรูตายปุ๊บก็จะมีจังหวะในการที่จะสามารถที่จะเพิ่ม Attack Bar ให้ทีมได้อีกอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็แบบอ่าเจอคุณเจอรี่นะครับ เนี่ยคุณเจอรี่ก็ปุ๊บอ่าเจาะก่อนเราเห็นไหมฮะอันนี้ขึ้นมาแทรกนะอ่าเร็วกว่านะครับเนี่ย Attack Bar ทะลุทะลุหลอดนะอ่าลบอึชเข้าไปนะ เนี่ยครับกระโดดผมก็อ่า buff ก่อนกันทีมเราตายเนาะอ่าเดี๋ยวโดนเสือแทงนะครับ ก็เนี่ยไปแทงเจ้าตัว วาไฟก่อนนะครับ อ่าวางระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ดีๆนะครับหนึ่งสองสามวางระเบิดปุ้มปุ้มเข้าไปตัวเดียวเห็นไหมมีเลสขึ้นมาหกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนเหมือนกันนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในการใช้ frigate นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างถ้าเราเจอ frigate อย่างเงี้ยแล้วเราไปแบบเราไปสู้กับเขาอ่ะเราทำยังไงได้บ้างนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นทีมแบบรับหนาๆใช่ไหม อ่า frigate ก็จะแบบวางระเบิดได้แต่สู้ได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเจอกับอ่าเจ้าตัวโดเคบิหลอดธาตุมืดอย่างเงี้ยอ่าก็เข้ายากเหมือนกันนะโดนลบระเบิดโดนอะไรนะครับ เนี่ยปุ๊บซีซีอ่าดึงตึ้งขึ้นมานะครับ เนี่ยอ่าโดนลด attack bar อะไรเงี้ยเนาะอ่าลด attack bar ของฝั่งนู้นก็ลดได้น้อยนะเพราะว่าเนี่ยเพียววานิลามืดก็แบบขัดแข้งขัดขาเอาทิ้งระเบิดไปปั้งเห็นไหม อ่าก็ ถือว่าทิ้งระเบิดพอได้อ่าแต่ว่าก็ยังแบบมันเจาะไม่เข้าอ่ะนะครับเพราะว่าระเบิด frigate เองก็อาจจะไม่ได้แบบแน่นขนาดนั้นแล้วก็ด้วยความที่ frigate เป็นตัวที่แบบ stat attack มันค่อนข้างต่ำอ่ะการดัน attack ก็ยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เนี่ยเล่นพวกจังหวะพวกอะไรไปนะครับ เนี่ยก็พยายามแบบวางระเบิดสุดฤทธิ์แต่เจาะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าเนี่ยปุ๊บโดนโดดตึ๊บกลับไปนะฮะ อ่า frigate ทิ้งระเบิดตุ้มตุ้มรอบนี้ไม่ติดเห็นไหม อ่าก็ถือได้ว่าเจาะยากพอสมควรนะครับก็ถ้าเกิดไปเจอพวกจูโน่พวกอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะเล่นค่อนข้างยากด้วยสำหรับ frigate นะนะครับก็ต้องระมัดระวังแหละต้องต้องต้องระมัดระวังเพราะว่าตัว frigate เองก็ต่อให้มีแบบวางระเบิดหรือมีอะไรก็ตามนะครับเออแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปเจอตัวแก้ ซี ซี แบบจูโน่นี่ก็เหงาเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ force ban จูโน่เลยนะครับ เนี่ยอันนี้เล่นขึ้นมาปุ๊บอ่าแล้วเราก็ทำให้ตัวหัวโล่งก่อนนะอ่าการทำหัวโล่งคือจำเป็นมากสำหรับในการเล่นเล่นเล่น frigate นะครับ อ่าปุ๊บอ่าสวดมนต์อ่า provoke ได้อันนี้โชคดีนะ อ่าก็เนี่ยครับลด attack bar ทำ ซี ซี นะครับแล้วก็เนี่ยไล่วางระเบิดไปเรื่อยๆนะครับปิ้ววางระเบิด bombardment เห็นไหมนะได้ได้ได้มาสองเม็ดนะครับ เนี่ยก็ทิ้งระเบิดกันสนุกเลยอ่าสนุกสุดมันนะครับ <laughs> เนี่ยก็ทำ ซี ซี ไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับอืมก็ เนี่ยค่อยๆละเลียดแล้วก็ให้ frigate แบบพร้อมจะมาวางระเบิดใหม่อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า <laughs> เป็นตัวทำลายเกมแล้วกันอ่าในระดับหนึ่งยิ่งแบบติดระเบิดได้ยิ่งทำอะไรได้เนี่ยยิ่งแบบโอ้โหแข็งแกร่งขึ้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นใส่แบบ Attack ก็เพิ่ม damage ระเบิดก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับปุ๊บ ผมก็รอเรื่อยๆเจาะเจาะทำเปิดเกาะแตกให้เพื่อนในทีมวิ่งตามเข้าไปทำ damage อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยครับปุ๊บดึงวาเลนติสขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าปุ๊บทำ ซี ซี ปั้ง เห็นไหมฮะทำ provoke อีกต่างหากอ่ะเนี่ยเร่ง attack bar ขึ้นมาเรื่อยๆ อะไรแบบนี้นะ เนี่ยมันก็แบบมันก็เล่นแบบเร่งไปเร่งมาได้ก็นั่งสนุกอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Frigate นะ อ่าเกมอีกสักเกมหนึ่งก็แล้วกันนะครับเนี่ย ก็อันนี้ก็แบบว่ามาถึงปุ๊บอ่าทำให้ศัตรูหัวโล่งก่อนอ่าเร่งปุ๊บ attack bar ขึ้นมา อันนี้โชคดีว่ารีได้นะอ่า full speed ahead ขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่ลด attack bar ปุ๊บ อ่าปุ๊บ buff ขึ้นมานะ เนี่ยแล้วก็ค่อยๆนะครับละเลียดค่อยๆสู้ไปใจเย็นๆนะครับ อันนี้ปุ๊บ อ่ายิงเพิ่ม cooldown skill นะครับอ่า Raise Spear ทิ้งระเบิดต่ำได้มา สาม เม็ดเห็นไหมโอกาส activation ของการวางระเบิดก็ถือว่าเด็ดอยู่ทีเดียวนะครับ เนี่ยก็พอเก็บศัตรูได้ก็ลด cooldown skill นะครับ พร้อมที่จะ มาปั่นต่ออ่ะโดน ซี ซี ก่อนปุ๊บอ่ะเร่ง attack bar ขึ้นมาได้เหมือนกันปุ๊บขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากเลยนะ ครึ่งหลอดนี่แบบโอ้โหเป็นแทบจะเป็นตัวชี้วัดหลายอย่างเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ Frigate นะครับหรือว่าสลัดมืดนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครเพื่อนๆได้มาก็อยากจะให้ลองเอามาเล่นกันทั้งใน World Arena แล้วก็ทั้งในคอนเทนต์ที่เป็น พี วี อี ด้วยนะครับ ก็สนุกทีเดียวนะสำหรับตัวตัวตัวนี้นะ มีความสามารถในการแบบทิ้งระเบิดแผงนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็ stun ด้วยนะ skill สองนี่เจ๋งมากกว่า skill สามของ monster บางตัวอีกนะ อันนี้คือบอกตามตรงเลยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะรัก Frigate กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน